ด่วน ทหารกัมพูชารุกช่องบกแม่ทัพภาคสองส่งนายพลเจรจา ข่าวจากอุบล แม่ทัพภาคสองยอมรับกัมพูชาขุดคูเลตรุกล้ำเนินช่องบกจริงแต่เจรจาจบด้วยถอยทัพ ข่าวนี้จากอุบลราชธานีบ้านเราโดยตรงค่ะพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองท่านได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่ปรากฏภาพทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่เนินเจ็ดร้อยสี่สิบห้าช่องบกอำเภอน้ำยืนโดยพบการขุดคูเลตและสร้างฐานพร้อมกำลังทหาร เรื่องนี้เนี่ยทางกองกำลังสุรนารีตรวจพบและรีบรายงานตรงถึงบิ๊กอ้วนแม่ทัพภาคที่สองท่านไม่รีรอขึ้นฮอเลยลงพื้นที่ด้วยตัวเองเพื่อตรวจสอบและจัดทีมเจรจาทันที แต่ที่สุดยอดและแปลกใจคือทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายขอเจรจาก่อนแบบเร่งด่วน แหล่งข่าวใกล้ชิดวงเจรจาเผยว่าทหารกัมพูชาไม่กล้าล้ำเส้นมาพร้อมคำขอโทษขอยุติปัญหาเร็วที่สุดพวกเขาเดินเข้ามาแบบก้มหน้าก้มตัวพร้อมยืนยันว่าเป็นความผิดพลาดทางยุทธวิธีที่ไม่ตั้งใจอ้างว่าเข้าใจผิดเรื่องพิกัด จี พี เอส คิดว่าเป็นเขตทับซ้อนทั้งที่ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระบุชัดว่าต้องเป็นพื้นที่ปลอดกำลังจึงรับปากยุติการขุดและถอนทหารภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเงื่อนไข ไทยงัดหลักฐานแน่นปึกทั้งพิกัดภาพถ่ายโดรนแผนที่ เอ็ม โอ ยู ทำให้กัมพูชาโต้แย้งไม่ได้แม้แต่จุดเดียว แม่ทัพภาคสองยังกล่าวชัดว่าการที่เขารีบเข้ามาเจรจาไม่ใช่เพราะเขาใจดี แต่เพราะเขารู้ว่าถ้าจะสู้กับไทยมันไม่คุ้มแต่ไทยเลือกยุติอย่างมีเกียรติเพราะนี่คือวิถีทหารไทย หลังความตึงเครียดคลี่คลายภาพไวรัลจากเพจวัฒนนายยามเผยภาพทหารไทยกัมพูชาล้อมวงกินข้าวชนแก้วน้ำดื่มกลางป่าบ่งบอกถึงการทูตแบบทหารไทยที่พูดคุยและเข้าใจกันได้ค่ะ ตกลงทหารทั้งสองฝ่ายถอยทัพจากพื้นที่ทับซ้อนให้เป็นโนแมนแลนด์และนัดขึ้นไปพบปะพูดคุยสัปดาห์ละครั้งแบบปลอดอาวุธป้องกันความเข้าใจผิด ท่านแม่ทัพขอบคุณความห่วงใยของประชาชนคนไทยทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจทหารชายแดนพร้อมยืนยันกองกำลังสุรนารีจะรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติให้ดีที่สุด ส่วนตลาดช่องอานม้ายังเปิดค้าขายปกติแสดงว่าสถานการณ์ยังพูดคุยกันได้ โดยต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ ก็เป็นข่าวที่น่าจับตาค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนที่คลี่คลายด้วยการเจรจาแบบทหารทหาร